แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ อันนี้หมดอะไรวะ สงสัยอยู่ไหนดูดิ ไอ้เหี้ยจริงว่ะไอ้สัตว์
เออใช่จริงด้วยนีออน นีออนไล่ฉีดกันว่ะ
พี่ออนไล่ฉีด
มันจัดอะบอกเลย
ไอ้ตาลเอาให้รู้เลยว่ามึงกับเมนิออนเหี้ยโหมดนี้ไม่มีด้วยวะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมที่คุณไว้ใจได้เมื่อระบบเติมเปิดของเซิร์ฟ Global ก็จะมีระบบการเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเองแถมยังปลอดภัยชัวร์เพราะมีแอดมินที่ติดต่อทางไลน์ได้ 24 ชั่วโมงและยังมีกิจกรรมการเติมเงินที่ลุ้นรับของรางวัลที่ไม่ซ้ำในแต่ละเดือนและยังมี Richman Coin เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อไปถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในการเติมเงินที่ถูกและกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าลืมเติมที่ Richman Shop สามารถแอดไลน์ Richman Shop หรือพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย
หูด่านเดียวกับแชมเบอร์เลย
ใช่ครับ ไหนดูหน่อยดิ เป็นยังไงวะไอ้ที่ฉีดอย่างเดียวไม่มีสตัน
这下你们高兴了吧？
<laughs> พลังฟอร์ส
โอ้โห พี่ถ้าผม
พลังฟอร์ส
มาเยือนก็สั่นสะเทือนทั้งโลกอะดิโหมดเนี่ย
โอ้โหผมรั่วเลย
พลังฟอร์สว่ะ
โอ้โหสั่นสะ มามามา
团队激战。
จอจีที่ใช่ชื่อ
ไปเลยอเวนเจอร์
ขบวนนี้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 
ไปเลยเราอเวนเจอร์
ไอ้หลายกูหมดเลยสัตว์
โอ้โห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 
เด็กหลากูหมดเลยเด็กหลากูหมดเลย
ไปเลยเราอเวนเจอร์ เออพี่ฉีดแม่งฉีดเหมือนพี่ฉีดตูดเลยอะ
火力全开！
เหี้ย ไอ้ท่านี่เด็กเหี้ย
เอาจริง มันฉีดไม่รั่วเลยเนี่ยฉีดหลังตูดเนี่ยใช่เลย
อุ้ย
เหี้ยกูหลุดว่ะ
โอ้ย
เหี้ยจ่ายพลังฟอสไอ้สัตว์ มันฉี่จากไหนวะไอ้มันฉี่กูจากไหนวะเยอะแยะไปหมดเลย ไอ้สัตว์ตกใจ
โอ้โห
我方领先。
อันนี้ฉลองปีใหม่ไหมนี่
ในคลิปแอปแดงครับมีสอนอยู่ครับสอนละเอียดด้วยทาง Android ทาง iOS ครับเราไปดูได้
หนูทูนี่
เออ นิ้วนนทกไอ้เหี้ยโคตรมัน <laughs> ไอ้ยังไม่ฮาวอ่ะ
โอ้ย
มัน
เนี่ยยิงคมกับหัวยิงหัวคมจัดผมบอกเลยหมดนี้
กูจะเอ็ดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันหันจอยากอ่ะ
ได้ครับน้อง
มาแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เฮียจะฮิวป่าวะ ขอลองอยู่เฉยได้จะฮิวป่าวะ ไอ้เฮียไม่ฮิวด้วย ไม่ฮิว แชมเบอร์ยังฮิวอันนี้ไม่ฮิวเลย
MVP เด้อเมนีออน
<laughs>
โอ้โห
กูหลุดกับคำว่าฉี่ตูดอะเฮีย
<laughs> ชี้ตูด โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยผม MVP เปล่าอ้าวโหอะไรวะแม่งโกงไหมนี่
คือ คือผมคิวเยอะไง
น่าจะจ้างแล้วล่ะถ้าเขาตั้งใจที่จะให้คนไทยเล่นเยอะโอ้โหเฮียอะไรน่ะ
โอ้โหแม่งบุกมาเป็นกองทัพเลย เฮ้ย
ทำไมโหดจังวะ
เฮ้ยเราไปพร้อมกันนี่เราไปพร้อมกันเหมือนมันดิ เอากูไปใครนะกูตามละ
โอ้ยฉีดอย่างเดียว ร้อยสิบตรงนี้เลย
ไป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 ด้วยกันไปเป็นหมู่ไปหมู่ไปหมู่
ไปพี่ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายหมดไปซ้ายหมดไปซ้ายหมด
ไปซ้าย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 
ไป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  หลัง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 ซ้ายหลังซ้ายหลัง
เอาหลัง ไปพร้อมกันไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
火力全开！
โอ้โห
ดูเขาบุกกันมา
ไปไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้ยแสงเลเซอร์โอ้ย
ไปด้วยกัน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 
laser beam
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่เข้าไอ้สัตว์มันอมตะ
พี่เขาขอบคุณเยอะมาก
มาดิมาดิมาดิ
ใช่
สูสีจัดสูสีจัดสูสีจัดผมบอกเลย
สงครามเวทมนต์หรือใช่ครับพลังฟอร์และเจได
สงครามที่ฉีดตูดที่ฉุดแต่
<laughs>
ที่เลย บ้านใครแรงดันน้ำสูงกว่า วัดหน่อยวัดหน่อย
โอ้โห
อุ้ย ไอ้เหี้ยเฟิร์สไฟไวยังวะ
เอ้า โอ้จี้ก่อนอาจารย์
อุ้ยเขาขี้โกงอ่ะมันคือเขาสไลด์ไปอ่ะเขาขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยจาน
โอ้โหมันไม่ได้
เฮ้ยเราตามเราแพ้แล้วเนี่ยเราแพ้ได้นะ เฮ้ยเราห้ามแพ้นะเราห้ามแพ้นะ
火力全开！
ใครจะแพ้พี่ เมนีออนนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวห้ามแพ้ห้ามแพ้ห้ามแพ้โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรครับไม่เกี่ยวนะ
ที่ตานพาแพ้เมื่อกี้อ่ะ
มันไม่มีเศษอ่ะมันก็หิวไม่ได้เด้อ
พี่ แล้วตอนนี้พี่คิวเยอะสุดแบบสุดมากๆไง โอ้
ร้านคนอื่นร้านผมมันนี่
<laughs> มึง assist สามบอกกูละ มึง assist สามไหมเหรอเมื่อกี้เนี้ย
นี่ไงผมไม่อยากเก่งไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าแกล้งพี่เฟิร์สอีกหรือเปล่าเฟิร์สหน้าแตกขึ้นมาทำไง โอ้ใครรับผิดชอบ
โอเคขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
ใช่ไหมใช่ไหมคือเขาเป็นสตรีมเมอร์
团队
จริงจริง
เก็บ6ไป ตาลเก็บ6หน่อยให้ตาล
เพื่อนได้เห็นได้ไงวะ
พี่เก็บ6ว่ะไม่เกินเอ็ดอะเด มันเกินเอ็ดอะเด
เขาเอ็ดเขาเงียบ
โอ้ยเกือบเอ็ดอีกอะ
ลุยใครหลายรอบอะพี่ช่วยหน่อยดิ
พี่เหมือนกันนะ
พี่ตันยิงไม่ขึ้นเลยว่ะ
โอ้ไม่ตายวะ
剩余5次击败。
เฮ้ย มันหันมาไหมกูตายเลย โอ้โหดูลุม ไอ้เหี้ยมองที่หนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเราหลังไม่ได้คิวเลย
ไวยังวะ
เกมมันจบไวพี่บอกแล้วเราเลยเล่นหลายตา อ่ะคลิปหนึ่งพี่ลงที10กว่านาที นี่รอบไปแล้ว2 นาทีจบ
เมนเก่งแต่เล่นนีออนไปไม่เป็น
เอาละงั้นเราลองเมนเจ็ตไหม